วกไอ้หามันถึงต้องตามจองล้างจองผลาญเอง
อันนี้คือพี่ซื้อต่อมานะคะทุกคน
ถึงขั้นต้องตามล่ากันขนาดนี้
แต่ว่าพี่รู้แล้วว่าสีอะไรให้ทุกคนทายเอาแล้วกันนะคะ เพราะว่า พี่ซื้อต่อมาเด้อ เพราะว่าคือ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนื่องจากแบบ
ว่าทำไมไอ้หาญมันถึงทำถึงขนาดนี้
เพลงนะคะ เอออันนี้เป็นสีแดงสีฟ้าไม่หลายสีมากซึ่งสีพี่อยากได้สีเขียวเลย
ฉันขอโทษนะ
แล้วทุกคนจะรู้สีเขียวเป็นอะไรเป็นลาบูบูวีสามนะคะทุกคน อุ๊ยกล่องขาด สักครู่ โอเคต้องกล่องแล้วค่ะ นี่นี่คือตัว secret ซึ่ง
มันก็คงทนที่ตัวเองทำความผิดไม่ได้
ถ้าใครชอบสีก็ พี่อยากได้ตัวนี้ที่สุดนะ
ก็เลยหนีไป หนีไปไหนได้
ตัวนี้คือพี่เก็บที่สุด
ไม่รู้ต้องรีบ
<coughs> ต่อ
จะรอดได้ก็คือต้องหนีออกจาก
ตัวไหน สีเขียวค่ะทุกคน น้องน่ารักปะ ดูสิ
ไป
เท้าอะไรอย่างงี้นะคะ
มึงรออยู่นี่แหละ เผื่อพวกไอ้ก้อนมันย้อนกลับมา
ข้างหลังก็จะเป็นแบบไล่สีเด้อ
แล้วถ้าหลงไปเจอพวกไอ้หาล่ะ กูดูแลตัวเองได้
สักครู่เด้อ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เด้อ น่ารักปะ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อน้องลาบูบูตัวนี้ แล้วรอบหน้าจะมาลามารีวิวลาบูบูวีหนึ่งที่ซื้อมาตั้งนานแล้วนะคะ สีเขียวเหมือนกันเลย เดี๋ยวเอามาให้ดูคนน่าจะรู้แล้วแหละ บุยบุยค่ะ